คนดังใน TikTok ว่านี่โส อีกแล้วสู ทำไมคลิปเต้นมาบ่อยจังวะ เฮียแม่ง ในวันนี้การส่องสาวใน TikTok EP 3 ก็มาถึงแล้วนะครับผม และถ้าใครที่ชื่นชอบคนไหนก็อย่าลืมไป Follow ติดตามเขาได้นะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยต้องติดตามผมก่อน <coughs> อยู่แล้วต้องติดตามพี่ก่อนนะครับผม อ่ะไปดูคนแรกกันเลย โอ้โห คาร์บอยได้เหรอวะคนแรก ควงอย่างพิ้วอะครับ
Oye, vaquero, dale, divierte.
ใครรู้จักน้องคนนี้บ้างนะครับผม เขาชื่ออะไรครับ คอมเมนต์บอกพี่เทียครับ พอดีพี่ไม่รู้จักครับ แต่ดูประจำนะไอ้เหี้ย
Hagamos el 6-9 mientras me somete.
มันจะสั้นไปไหนวะทุกคน สวยครับทุกคนคนเนี้ย ก็ไม่แพ้คนที่หนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่รู้นะครับ คนต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ มา โอ้คาร์บอยมาอีกแล้วเหี้ย โอ้โห โคตรเซ็กซี่อะครับ ทำไมแบบคาร์บอยแม่งแบบ ควงเก่งวะ เฮ้ย อะไรวะ ล่อน เมลอน เมลอนล่อนเลย ผมก็มีความสุขแล้ว ผมดูอย่างเงี้ย ได้แค่ดูครับ ดูก็มีความสุขแล้วครับ สวยจริงคนเนี้ย บอกเลย
Vem, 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 vem.
เฮียแม่ง สวยจริงว่ะ ขาวจั๊วะ
Vem, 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 vem,
ของจริงคนเนี้ยดูอีกทีดิเฮีย
Vem, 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 vem,
ไม่มีที่ติอะครับทุกคน ก็เห็นกันอยู่นะครับ ผมก็มีความสุขนะผม คนดังใน TikTok บ่นี่สัว อีกแล้วสูทำไมคลิปเต้นมาบ่อยจังวะ ต้องดูซ้ำอ่ะครับ ต้องดูอีกทีอะครับ ใครรู้ชื่อคนนี้บ้าง คอมเมนต์บอกพี่ทีดิ ทุกคนคอมเมนต์บอกพี่ทีด้วยนะโอ้โหฝรั่งก็มาครับ ว้าว เป็นไงอ้าปากละสิพวกคุณน่ะเป็นไง สวยจริงผมบอกเลย โคตรสวย ไปกันต่อ โอ้คาร์บอยอีกแล้วทุกคน ใช่หรือนี่ ผมอยากเป็นกระทิงเลย ทำไมคลิปมันสั้นจังวะ โคตรขาว ควงโคตรเก่งนะเราอ่ะ ของจริงเอ้ยคนนี้คนดังใน TikTok บ้านี่สัว ทำไมมีแต่แบบท่าเต้นอย่างเงี้ยวะ เพราะว่ามันกำลังฮิตใน TikTok ไม่ว่าจะเป็น ครัวซองเอยมันบดเอยแมวดำเอยโกโก้เอยนะครับทุกคน เทรนกำลังมาตอนเนี้ย ก็คนนี้ก็สวยดี ดูอีกทีก่อน ดู3 รอบแล้วกูไอ้เหี้ย โคตรสวยโคตรเท่โคตรกากโคตรตึงโคตรอลังการ ดิมาดิ อย่างนี้สิ ใส่ปาร์ตี้วันนี้ตัว เพลงได้ใจมาก เป็นตาเต้นเดสสัว เป็นไงบ้างครับทุกคน แต่ละคน ผมบอกเลย ไม่มีทิฏฐิ และก็สวยคนละแบบสวยหมดทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอะไรครับเนี่ยทุกคน ไปก็เด้อสูไม่รู้จะพูดเคียอะไรแหละไปก่อนนะครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been